สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กานต์ วิภากรปล่อยโฮยกมือไหว้ขอโทษลูกขอแค่โอกาส เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะมีเรื่องราวผ่านโซเชียลให้ได้ทราบกันอยู่เสมอซึ่งหลังกานต์ วิภากรออกมาตัดพ้อถึงลูกชายเสือเศรษฐการก่อนเข้ารับการรักษาอาการซึมเศร้าพร้อมฝากถึงลูกชายที่มีใจความสำคัญว่าสิ่งเดียวที่มีนั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉันไม่ดีรับการรักษาแล้วนะครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวแม่ก็หายแล้วครับล่าสุดกานต์ วิภากรตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่บ้านส่วนตัวถึงปัญหาต่างๆในชีวิตยืนยันทั้งหมดการผิดเองที่ทำรุนแรงเกินไปพร้อมให้อภัยถ้าลูกจะเข้ามาขอขมาและจะถอนแจ้งความในทุกๆอย่างส่วนสาเหตุที่แจ้งความเป็นเพราะอยากเจอลูกๆเท่านั้นก่อนหน้านี้มีอาการร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนสะอื้นคิดถึงลูกรู้สึกโดนพรากลูกไปความคิดนี้วนอยู่ในหัวตลอดการผิดเองแหละเอมมี่ก็อยู่เป็นพยานว่าการทำไม่ดีที่การฟ้องศาลเพราะว่าการต้องการเจอเขาครั้งนั้นมันก็ครั้งเดียวแต่ว่าเขาคงตะลึงเพราะว่าแม่ไม่เคยพูดไม่ดีกับเขาเลยก่อนหน้าที่โพสต์ตัดขาดความเป็นแม่ลูกคือตัดจริงมองหากตัดไม่ได้ก็ต้องมานั่งร้องไห้ทุกวันสุดท้ายผลก็คือร้องไห้เหมือนเดิมเสกก็พูดว่าเธอตัดลูกยังไงก็ตัดไม่ได้หรอกก็เลยอยากออกไปจากบ้านเพราะเกรงใจสามีที่ต้องคอยมาปลอบตนทุกวันทั้งที่เหนื่อยจากขึ้นคอนเสิร์ตอดหลับอดนอนเฝ้าอยู่ที่บ้านลูกชายนานสุด3วันแต่ไร้วี่แววลูกส่วนตัวไม่ได้เจอลูกมา10 เดือนแล้วทุกวันนี้ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยพร้อมให้อภัยและยกฟ้องลูกชายหากอีกฝ่ายเข้ามาขอขมาที่ฟ้องศาลเพราะหวังให้ลูกชายกลับมาอยากให้เสือคิดถึงความผูกพันระหว่างแม่ลูกการยังจำได้หมดทุกอย่างตั้งแต่วันที่เจอทำไมลูกไม่จำเลยขอบคุณเสกคอยช่วยเป็นกาวใจแต่ยังไร้ผลลูกยังคงยืนยันให้ไปเจอในชั้นศาลก่อนที่การจะปล่อยโฮและยกมือไหว้พร้อมบอกว่าขอโทษเสือกวางการผิดสมควรแล้วล่ะการขอโทษหลายครั้งการรู้การเป็นคนไม่ดีทุกคนไม่ชอบการหมดแต่ว่าการไม่เคยทำไม่ดีกับลูกเลยทั้ง3คนอยากให้ลูกกลับมาคุยกันการพร้อมจะขอโทษเขาการรู้ว่าการผิดแต่หากไม่ได้เจรจาคุยกันก็จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ